ครับผมเอกพงศ์ โชคชัยวิทัศน์นะครับ ซี อี โอ บริษัทมาเธอร์ มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน นะครับมี ทำซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในจังหวัดกระบี่พังงาสุราษฎร์ธานี เราเป็น ธุรกิจท้องถิ่นดั้งเดิมนะครับเรา เปิดนี่เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับเรา ก็ก็พัฒนาจากโชห่วยเล็กๆแล้วก็ มาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มาเป็น MARCHE นะครับ ทั้งค้าปลีกค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด ยี่สิบ สาขานะครับก็ปักหมุดอยู่ตาม ต่างอำเภอแล้วก็แหล่งท่องเที่ยว นะครับในจังหวัดกระบี่แล้วก็สุราษฎร์ธานีแล้วก็จังหวัดพังงานะครับ ก็ด้วยด้วยธุรกิจของค้าปลีกนะครับ เราเข้าใจว่า เป็นธุรกิจที่ ดั้งเดิมมาเราเป็นรุ่นที่สองซึ่งเรามองว่าเรา มีความชำนาญและก็แข็งแกร่งด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมามีทั้ง แบรนด์ใหญ่ที่ลงไปทางกระบี่นะครับก็ ไม่ทำไม่สามารถทำอะไร มาเธอร์เราได้เราก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ร้านเล็กและก็ขยายสาขามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดเราก็ยังทำกำไรได้เติบโตได้นะครับก็ถือว่าเป็นความแข็งแกร่ง ที่ที่เราอยู่ในพื้นที่ที่เรามีความรู้ความเข้าใจ ลูกค้านะครับลูกค้าด้วยด้วยการเราหาสินค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้าที่เขาต้องการราคาที่ลูกค้าสัมผัสได้ลูกค้าชอบถือว่าเรามองว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้เรายืนมาได้จนทุกทุกวันนี้ ทั้งๆที่ค้าปลีกเราทุกวันนี้การแข่งขันค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะด้วยพอร์ตใหญ่ เป็นรายใหญ่ก็เข้าไปที่ผ่านมาก็ เราก็มีการพัฒนานะฮะตัวเราเองทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ระดับที่ว่า เราตั้งใจว่าจะขยายมากขึ้นหลังจากที่เราได้ระดมทุน ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับเงินทุนบางส่วนเราก็ จะไปขยายสาขานะครับก็ ยังมั่นใจว่าเรา สามารถยืนหยัดนะฮะแล้วก็สู้เขาได้อย่าง ภาคภูมินะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรา ก็วัดกันแล้วเราเช็คกันแล้วว่าเราพัฒนาของเราได้ค่อนข้างจะ ดีนะครับส่วนการระดมทุนในในครั้งนี้นะฮะเราก็เข้าใจได้ว่าเราต้องเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเราต้อง ขยายสาขาเพื่อเพิ่ม Market Share นะฮะให้มาเธอร์ ของเรานะครับ เราก็คิดว่ารูมตรงนี้ใหญ่มากนะฮะในในในค้าปลีกค้าส่งสินค้ามันเป็น สิ่งที่ต้องใช้ทุกวันนะฮะผมว่ามันเป็นมันเป็นธุรกิจที่ไม่มีวันตายนะฮะแล้วด้วยด้วยเป็นสินค้าที่เป็นพื้นฐานเป็นปัจจัยสี่นะครับ เพราะฉะนั้นเลยผมว่าด้วยตลาดเนี่ยมันไซส์ใหญ่ วันนี้มาเธอร์เรายังเล็กมากนะฮะยอดขายแค่พันกว่าล้านนะฮะจริงๆค้าปลีกทั้งประเทศไทยเรารวมๆแล้วก็เป็นล้านล้านล้านหลายล้านนะฮะเราคิดว่ามีโอกาสมากที่เราขยับไปเป็นหลายพันนะฮะขยับไปเรื่อยๆได้ โดยการเร่งเปิดสาขานะครับ แล้วก็กระจายตามแหล่งที่เราถนัดที่เราชำนาญนะครับ ก็เริ่มจากกระบี่แล้วก็ไปจังหวัดใกล้เคียง นะครับ ก็ก็ถือว่า เราน่าจะไปได้ดี หลังจากเข้าระดมทุนนะครับ อย่างที่เข้าใจนะครับว่าเราระดมทุนเพื่อเราจะ ทำให้ต้นทุนทางการเงินเราดีขึ้นนะครับแล้วก็เราต้องการขยายสาขาเพื่อแบ่ง Market Share นะฮะจาก จากรายอื่นรายขาใหญ่นะครับ ซึ่งเราก็มั่นใจว่าหลังจากระดมทุนเนี่ยเรามีความเราสามารถ speed ตัวได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ เราอาจจะ เพิ่มพวก Technology อะไรมาช่วยเราได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ
ความน่าสนใจนะครับของในหุ้นของตัวนี้นะครับ คือต้องบอกว่าก็จะมีหลาย ๆ ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับจากประสบการณ์ของบริษัทนะครับ บริษัทเนี่ยประกอบธุรกิจมามากกว่า สี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็เป็นคนท้องถิ่นนะครับ ฉะนั้นก็คือจะสามารถ เข้าถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในชุมชนต่างๆนะครับ ของบริเวณแถวนั้นนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าอย่างในช่วงที่ผ่านมาที่เกิดโควิดเนี่ยบริษัทก็สามารถยืนหยัดได้นะครับ จากในอดีตเนี่ยก็คือบริษัทมีทั้งในส่วนที่เป็นท้องถิ่น แล้วก็ในส่วนของนักท่องเที่ยว แต่จากโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่เข้ามาเลย บริษัทก็ยังสามารถปรับปรุงนะครับ แล้วก็สามารถมีอัตราการเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และช่วงนี้กระบี่นะครับ เริ่มกลับมาแล้วนักท่องเที่ยวกลับมาบูสต์แล้ว แล้วสาขาต่างๆที่เคยมีผลประกอบการที่ลดลงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเป็นบวกเกือบทุกสาขาแล้วนะครับ ฉะนั้นส่วนนี้ก็จะทำให้นักลงทุนสามารถมั่นใจได้ว่าถ้าลงทุนแล้วก็น่าจะได้ return นะครับ แล้วก็มีผลประกอบการที่ดี แล้วก็เป็นสิ่งตอบแทนให้กับนักลงทุนได้ครับผม ในการกำหนดราคาขายนะครับที่บาทสี่สิบนะครับ คิดเป็นอัตรา พี อี อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับ ในขณะคู่เทียบเฉลี่ยนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เท่ากว่าๆนะครับ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าราคาที่เรากำหนดนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยจะมีส่วนลดให้กับนักลงทุนนะครับ ซึ่งก็ต้องขอฝาก นักลงทุนนะครับที่สนใจนะครับ แล้วก็ทางในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ ก็ขอให้ความเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ จากที่ร่วมงานกับบริษัทในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทนะครับเป็นบริษัทที่ดีนะครับมีธรรมาภิบาลนะครับรวมถึงอย่างที่เมื่อกี้ทางซอนะครับหรือคุณจุไรวรรณได้บอกนะครับก็คือบริษัทเนี่ยร่วมกับในส่วนชุมชนท้องถิ่นนะครับ ในการไปการเอาสินค้ามาขายซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนของตัวบริษัทนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนอกจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง solar roof นะครับบริษัทก็มีการลงทุนในส่วนพลังงานทดแทนทางด้านนี้ซึ่งจะทำให้บริษัทสามารถลดต้นทุนค่าใช้จ่ายลงไปได้อีกด้วยครับผมระยะเวลานะครับที่เราเสนอขายหุ้นครั้งนี้นะครับอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับแล้วก็คาดว่านะครับจะเข้าซื้อขายนะครับในหมวดบริการนะครับของตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับ ตามที่กำหนดกันไว้เนี่ยเราพยายามจะเข้าให้ได้ทันก่อนวาเลนไทน์ครับผมนอกจากนั้นนะครับในส่วนนโยบายการจ่ายเงินปันผลของบริษัทที่กำหนดไว้นะครับเราจ่ายเนี่ยตามไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็มีการจ่ายกำไรนะครับจากเงินปันผลโดยตลอดอยู่แล้วครับผม